สามสิบขั้วนี้คือขั้วแปดห้านะครับ เห็นไหม ไฟจะมาครับ ทีนี้เราเปิดที่ตำแหน่ง ไอ จี ไฟจะมาเห็นไหมครับ อันนี้คือปกตินะครับ กรณีที่ท่านเปิด ไอ จี แล้วไฟตัวนี้ไม่มา แสดงว่า สตาร์ทไม่ติดแสดงว่าไฟตัวนี้ไม่มานะครับ ไฟขั้วคอยครับ ต้องไล่สายนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง YouTube ช่างสุนทร ช่างโรงงานบ้านนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างสุนทรนะครับ ในการบำรุงรักษารถยนต์นะครับของ Isuzu D-Max นะครับ วันนี้ผมจะมาบอก ตำแหน่งด้วยวิธีเช็ครีเลย์หัวเผานะครับ ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ กรณีที่เราสตาร์ทรถ แล้วไม่ติดนะครับ อีกหนึ่งจุดที่เราเช็คก็คือรีเลย์รีเลย์หัวเผานะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปกันนะครับ ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนครับ รีเลย์หัวเผานะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่ง เราเปิดกระโปรงขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งติดกับแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ หรืออยู่สายมือคนขับนั่นเองนะครับ หรือ นี่ครับ มาดูกันครับ วิธีเปิดก็ คนอาจจะรู้นะครับ วิธีเปิดยังไงครับ เดี๋ยวบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ มาดูกันครับ กดตัวนี้ครับ กดตัวนี้แล้วดึงขึ้นครับ เห็นไหมดึงขึ้น ดึงถอยหลังมาหน่อยนะครับ ก็ออกได้ครับ เดี๋ยวมาดู นี่นะครับ ตำแหน่งของรีเลย์หัวเผานะครับ ชุดนี้เวลาเราเปิดฝาออกมานะครับ ฝาก็จะมีเนี่ยครับ ก็จะมีไดแกรมบอกอยู่นะครับผม ว่าตำแหน่งรีเลย์หัวเผาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับรีเลย์หัวเผาเห็นไหม ตรงนี้ ก็คือ ตำแหน่งตรงกลางนี่เองนะครับสามตัวตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมมา สอนวิธีเช็คนะครับ เบื้องต้นนะครับกรณีสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ เราก็ถอดรีเลย์นะครับ อาจจะรีเลย์เสียหรือ ไฟไม่มาก็เป็นได้ครับ วิธีเช็คก็ง่ายนิดเอง ง่ายนิดเดียวนะครับ ถอดรีเลย์ครับ เอามือขยับนะครับ ขยับขยับแล้วก็ดึงออกมาครับ รีเลย์หัวเผา ก็จะเป็น รีเลย์สิบสองโวลต์สี่ขานะครับ เห็นไหม นี่ครับ ที่ตัวรีเลย์ก็จะมี วงจรบอกครับ เห็นไหม ว่าขั้วแปด ห้าแปดหกเป็นคอยนะครับ สามสิบกับแปดสิบเจ็ด เป็นหน้า contact นะครับ เห็นไหม สามสิบก็คือบวกมาจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเช็คนะครับ ว่าจริงหรือเปล่าครับ โดยใช้ ไขควงวัดไฟเหมือนเดิมนะครับ ซื้อมาที่ ร้าน ดี ไอ วาย นะครับ ตามโลตัสก็จะมีร้าน ดี ไอ วาย นะครับ ทีนี้มีร้านขายอะไรพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีขายตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวละสี่สิบกว่าบาทครับ สี่สิบห้าบาทผมซื้อมา เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานนะครับ ตรงที่ หนีบที่คีบนะครับ ก็ หนีบกับขั้วแบตเตอรี่ก็ได้นะครับขั้วลบหรือจะหนีบที่โครงรถหรือกาวก็ได้ครับ ผมจะหนีบตรงนี้นะ เพราะว่าสายมันสั้นนะ หนีบที่ตัวนี้ ขาไอตัว ยึดแบตเตอรี่ไม่ติด ผมจะหนีบใส่นี้ก็ได้ ตรงที่มันไม่ค่อยมีสีนะครับ จะมันจะลงกาวได้ ผมหนีบใส่นี่นะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีสี เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ครับที่เราถอดออกนะ ตรงนี้ก็คือขั้วสามสิบนะครับ ไฟตรงมาจากแบตเตอรี่ดูเช็คดู เห็นไหม แสดงว่าไฟแบตเตอรี่มาโดยตรงครับ โอเคนะครับ step นี้ก็คือโอเคนะครับ ไฟมา ไม่เปิดสวิตช์ไฟก็มาครับตัวนี้ ก็คือไฟมาตรงจากแบตเตอรี่นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีขั้ว แปดสิบเจ็ด แปดห้าแปดหกนะครับ ที่ขาเขาจะมีบอกนะครับ เวลาเราเช็ค แล้วก็นี่ วิธี วางนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียบใส่เห็นไหม เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ดู ต่อมาเราจะเช็คแปดห้าแปดหกนะครับ ขานี้นะครับ แปดห้าแปดหกก็คือสองขั้วนี้นะครับ นี่ แปดสิบ แปดสิบห้านะครับ คือขั้วบวกนะครับแปดสิบห้าคือบวกคือขั้วนี้นะครับแปดสิบห้านะครับคือคือขั้วนี้นะครับ ปกติถ้าเราไม่เปิดสวิตช์ ไฟจะไม่มานะครับ ไอ จี นะครับ ในตำแหน่ง ไอ จี เห็นไหม ไม่มีไฟมานะ นะครับ อันนี้คือขั้วคอยนะครับ ตัวแปดสิบเจ็ดอย่าไปวัดนะครับ มันเป็นเหมือนสะพานไฟให้สามสิบ ผ่านมาแปดสิบเจ็ดนะครับทีนี้ ดูไม่มีไฟนะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ดูนะครับว่า เช็คนะครับ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์กันนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์กุญแจ ตำแหน่งนี้เขาเรียก ไอ จี นะครับตำแหน่งนี้นะครับ พอ ไอ จี แล้วก็จะเป็นสตาร์ทเลยนะครับผม ตัวนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ ไปดู เห็นไหมครับหลังจากที่เราเปิด สวิตช์ที่ตำแหน่ง ไอ จี นะครับ ไฟขั้วที่แปดสิบห้าครับ เห็นไหมที่ขาแปดสิบห้าเนี่ย เห็นไหม ขั้วแปดสิบห้าเห็นไหมผมจะวางเหมือนตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ไฟจะมาครับ ทีนี้เราเปิดที่ตำแหน่ง ไอ จี ไฟจะมาเห็นไหมครับอันนี้คือปกตินะครับ กรณีที่ท่านเปิด ไอ จี แล้วไฟตัวนี้ไม่มาแสดงว่า สตาร์ทไม่ติดแสดงว่าไฟตัวนี้ไม่มานะครับ ไฟขั้วคอยครับต้องไล่สายนะครับ หรือไฟตรงนี้มานะครับไฟตรงนี้มาแต่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ฟันธงง่ายๆก็คือ ตรงรีเลย์นะครับรีเลย์เสีย ครับ รีเลย์เสียนะครับ วิธีเช็คง่ายๆนะครับถ้าสตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ แล้วก็ไล่สายไปขั้วที่แปดสิบเจ็ดนะครับ ไล่ไปนะครับว่าสายมันขาดหรือเปล่านะครับ นี่ครับวิธีเช็คง่ายๆนะครับ นะครับท่านผู้ชมง่ายนิดเดียวนะครับเบื้องต้นนะครับสามารถทำเองได้นะครับ ขอให้มีไขควงวัดไฟตัวนี้นะครับ อ่า ชี้นะครับ ง่ายไหมครับ วิธีเช็ครีเลย์หัวเผานะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ดูคลิปผมนะครับผมทำมา หลายคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับรีเลย์นะครับผมมาดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับขั้วสามสิบกับขั้วแปดสิบเจ็ดนะครับเหมือนสะพานไฟนะครับ ก็คือสามสิบไฟตรงมาจากแบตเตอรี่นะครับ ให้รอคำสั่ง จากแปดสิบห้ากับแปดสิบหกนะครับ เป็นเกิดสนามแม่เหล็กดูดให้หน้า contact สามสิบกับแปดสิบเจ็ดทำงานนะครับ ทำให้ไฟ จากสามสิบ ผ่านมาแปดสิบเจ็ดได้นะครับ ก็คือครบวงจรนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม ครับรีเลย์นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้ช่างสุนทรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ